สวัสดีครับ ผมพิเชษฐหนึ่งหกแปดพารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าคุณแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด ซับสไครบ์และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นครับต้องมาอ่านคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลังแล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีถูกมีผิดการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง หนึ่งหกแปด พารวย ทางช่องจะทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม หรือว่าหาทางช่องทางผมไม่เจอนะครับ ให้ท่านเข้า Google หรือว่าให้ลูกหลานของท่านเข้า Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า หนึ่งหกแปด พารวยนะครับ จะเจอช่องทางผมสองช่องครับ พิเชษฐหนึ่งหกแปด พารวยกับ หนึ่งหกแปด พารวย ให้ท่านคลิกตรงที่ หนึ่งหกแปด พารวยเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะเจอเว็บไซต์ของผมครับ อ่า นี่ครับ ฝากกดติดตามตรงนี้ครับ สีแดงๆครับ คำว่าติดตามให้ท่านคลิกได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็กดกระดิ่งนี่ครับ เพื่อแจ้งเตือนท่านจะได้ดูคลิป ตอนที่ผมลงคลิปอะไรไปจะแจ้งเตือนท่านนะครับ อ่า นี่ครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามผม หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย คนนะครับ ที่เชื่อมั่นในตัวผมและสนใจในหลักการผมนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้ว ไม่ว่าท่านจะไปเจอผมทาง ทางไหนก็ตามนะครับ ให้ท่านลงมาใต้คลิปนะครับ ถ้าท่านไม่กดติดตามนะครับ ถ้าท่านไม่กดติดตาม ท่านจะตามหาผมได้ยากมากนะครับ ถ้าท่านกดติดตาม ท่านจะเจอขึ้นบ่อยๆนะครับ จะเจอบ่อยๆนะครับ จะเจอผมบ่อยมาก อ่า นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดแชร์เพื่ออะไรครับ เพื่อแบ่งปันให้กับผู้อื่นครับ อย่างเช่นท่านไม่มีกำลังที่จะเล่นนะครับ หรือว่าท่านอยากเล่นแต่เล่นไม่หมดนะครับ ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านนะครับ หรือว่าไปแชร์ให้กับในกลุ่มของท่านนะครับ ท่านใดที่ชอบตัวเลขครับ หรือว่าชอบคิดชอบคำนวณนะครับ ได้มาเจอหลักการดีๆของผมครับ เขาจะได้นำไปใช้เป็นแนวทางที่ดีได้ครับ หรือเป็นประโยชน์ต่อเขาได้ครับ จะได้บุญกุศลด้วยกันนะครับ อ่า และท่านใดที่มีกำลัง อ่า ไม่เยอะนะครับ แชร์ไปให้กับคนที่มีกำลังเยอะ เขาก็จะได้ อ่าเล่นได้มีตัวเลขเล่นแม่นๆแม่นยำมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ อ่าวันนี้ครับ จะมาแจกสูตรแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยครับ ถามว่าเป็นไงครับงวดที่แล้วประจักษ์ให้ท่านรู้แล้วครับ แต้มรวมผมเข้านะครับอ่าเดี๋ยวไปดูครับ ว่างวดนี้ครับงวดนี้ผมจะมาแจกสูตรด้วยนะครับ หลักการผมครับสำหรับท่านใดที่ติดตามมาใหม่นะครับหรือว่าไม่เคยเจอ เอ่อไม่เคยเห็นนะครับ ว่าหลักการอะไรครับผมใช้หลักการครับผมใช้สูตรดับสิบห้าสูตรครับ รวมแต้มสามตัวแล้วเป็นเลขดับครับเป็นเลขดับนะถ้าได้เลขนั้นมาก็คือน่าจะ ไม่มานะครับรวมแล้วไม่มานะครับ อ่าอ้าวแล้วเอามาทำไมครับ เอามาคัดสูตรเด่นครับ อ่าเอามาคัดสูตรเด่นในท่านนะครับ วิธีเล่นวิธีคัดสรรหาเดี๋ยวไปบอกในคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆนะครับ แต่วิธีคัดสรรหากระบวนการคัดสรรหาผมครับจะใช้สูตรดับสิบห้าสูตรที่ไม่บอกว่าดับก็คือเด่น ที่บอกว่าดับเกินสองสูตรนะครับหรือว่าสามสูตรขึ้นไปเราจะทิ้งครับแต่ถ้าสองสูตรเราจะมาเป็นเลขกันแต่ถ้าผิดสูตรเดียว หรือว่าสูตรนั้นบอกเลขนั้นแค่สูตรเดียวจะเอามาเป็นเลขรองครับ อ่ามาดูเลยครับว่า สูตรดับก่อนเลยนะครับสูตรดับนี่คืออะไรครับอ่าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจครับสูตรดับคือความน่าจะเป็นครับน่าจะไม่มานะครับคือบวกแล้วได้แต้มนี้จะไม่มาอย่างเช่นครับงวดที่แล้วผมไม่ได้สอนสูตรนี้นะครับ อ่าแต่ เพิ่งจะมาเปิดเผยนะครับอ่าจะมาบอกให้ท่านฟังว่า สูตรผมจะไม่เอาสูตรที่เดินมาแล้วสี่สิบงวดห้าสิบงวด แล้วเดินหน้าไปปุ๊บ ไม่มาจอดเลยครับ ผมจะเอาสูตรที่ผมมั่นใจแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ เริ่มต้นก้าวใหม่กันได้เลยนะครับเพราะงวดที่แล้วผ่านนะครับวันนี้เป็นงวดที่สองครับมาท้าพิสูจน์กันได้เลยนะครับ หลักการผมครับใช้หลักแสนสามครั้งครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สอง หลักสิบครั้งที่สองหลักร้อยครั้งที่สี่ หน่วยเอ้ย เลขคงที่ครับหนึ่งครับ อ่าบวกครับหรือว่าสีแดงครับเอามาบวกครับแล้วบวกกันแล้วจะใช้เลขไทยอย่างเดียวนะครับเช่นห้า สาม สิบห้าเราจะใช้เลขห้านะครับห้าบวกเก้าได้สิบสี่เราจะใช้เลขสี่นะครับ สี่บวกห้าได้เก้าครับเก้าบวกเจ็ดได้สิบหกเอาเลขหกมานะครับหกบวกแปดครับได้สี่ครับ ได้สิบสี่นะครับสี่บวกหนึ่งได้ห้าครับ ผลสรุปนะครับความน่าจะเป็นครับห้าน่าจะไม่มาให้เห็นในแต้มรวม หนึ่งร้อยสิบหน่วยงวดวันที่สิบหกเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสามจริงหรือไม่ครับ ผมก็ยังพิสูจน์ให้ท่านไม่ได้นะครับเพราะว่าผมใช้สิบห้าสูตรนะครับ ผมใช้สิบห้าสูตรแต่มาท้าพิสูจน์ครับว่าสูตรผม แม่นหรือไม่นะครับแม่นหรือไม่ อ่านี่ครับมาดูได้เลยครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ งวดที่แล้วครับ อ่าทำให้ท่านประจักษ์ได้ครับสามตัวนี้ครับบวกกัน ได้อะไรครับสามเก้าหนึ่งออกนะครับสามเก้าหนึ่งบวกกันแล้วได้แต้มสามครับ ผมมีครับนี่ครับงวดที่แล้วถ้าใครดูคร่าวๆนะครับผมให้เด่นหนึ่งเจ็ดครับรองศูนย์สามสี่ครับนี่ครับผมบอกเล่นแค่นี้ครับ แต้มรวมผมเข้านะครับ อ่ามาดูครับวันนี้นะครับได้อะไรครับ กระบวนการคัดสรรหานะครับผมจะเริ่มจากศูนย์ไปหาเก้านะครับว่าเลขอะไรที่ติดดับกี่ตัวกี่ตัวนะครับ เริ่มจากศูนย์นะครับสิบห้าสูตรไม่บอกว่าศูนย์ดับครับเอามาเป็นเลขเด่นครับอ่า แล้วก็มาดูหนึ่งครับหนึ่งมีหนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่สูตรครับทิ้งเลยครับอ่ามาดูสองครับสองมีหนึ่งมีสองอ่ามีสองสูตรครับเอามาเป็นเลขกันครับแต่ทำไมผมเอามาท้ายสุดครับ แต่ทำไมผมเอามาท้ายสุด จากการวิเคราะห์และหลักการของผมนะครับถ้าสูตรมันเพิ่งผิดไปมันจะแม่นครับน่าจะถูกนะครับพวกนี้หน้าแต้มสองร้อยสิบหน่วยบวกกันแล้วแต้มสองก็น่าจะไม่มาครับแต่เรายังไม่ทิ้งครับตามสูตรครับเอาไว้ก่อนครับ อ่าดูสามครับสามมีหนึ่ง มีสองครับเอามาเป็นเลขกันครับ อ่าดูสี่ครับสี่มีสูตรเดียวครับเอามาเป็นเลขรองครับห้าครับห้ามีสองสูตรครับ สูตรหนึ่งกับสูตรที่สิบนะครับ บอกว่าห้าไม่มาสองสูตรเอามาเป็นเลขรองครับอ่าดูหกครับ หกมีสูตรเดียวครับเอามาเป็นเลขรองครับ เจ็ดครับเจ็ดมีสองสูตรครับ อ่าเอามาเป็นเลขกันครับ แปดครับแปดมีแค่สูตรเดียวครับเอามาเป็นเลขรองครับ อ่ามาดูครับเก้าครับเก้า สิบห้าสูตรไม่บอกว่าเก้าดับครับ สิบห้าสูตรไม่บอกว่าเก้าดับ อ่า เด่นครับ เขาฟันครับศูนย์กับเก้าครับอะไรที่บวกกันแล้วได้แต้มศูนย์ครับ อะไรที่บวกกันแล้วได้แต้มเก้าครับเด่นครับงวดนี้ ลองครับสี่หกแปดครับ ลองดูครับไม่ใช่เลขนะครับแต้มรวมนะครับแต้มรวม ทำความเข้าใจครับวิธีคิดวิธีทัศนาอย่างเช่นงวดที่แล้วครับ บวกกันแล้วนะครับถ้าได้แต้มสามครับ เราก็จะถูกนะครับเห็นไหม มีอะไรที่ เนี่ยครับเอาห้าตัวเนี่ยครับถ้าบวกกันแล้ว ชุดนี้น่าจะมาครับงวดนี้ครับ เหมือนงวดที่แล้วครับที่ผมฟันนะครับ แต่เราจะไม่ใช้หลักการแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมใช้หลักการแบบนี้ยังไงครับ อย่างเช่นงวดที่แล้วครับมีอะไรเลขที่หายไปครับมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกับเก้าครับ อ่างวดที่แล้วที่หายไปที่ผมย้ำในคลิปนะครับเลขที่หายไป อ่าผมยังบอกว่าโอ้โหมันเยอะไปใครๆก็ให้ถูกแต่วิธีเล่นครับเราจะเอาเลขที่หายไปไปตัดชุดโต๊ดครับเช่นอะไรบวกแล้วได้หกแต้มทิ้งครับอะไรบวกแล้วได้เก้าแต้มทิ้งครับ อย่างเช่นงวดนี้ครับอะไรบวกแล้วได้หนึ่งแต้มทิ้งครับ เช่น อ่าศูนย์เจ็ดสี่ อ่าบวกกันแล้วได้หนึ่งแต้มทิ้งครับ ประมาณนี้ครับ วิธีคัดสรรหานะครับหรือว่าผมจะไม่ได้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแต่ก็เอามาใช้ ตัดได้ไม่กี่ชุดสิบชุดครับ ท่านไม่เข้าใจครับจะอธิบายให้ฟังท่านจริงๆครับนะครับเอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกันงวดนี้ถ้าได้ศูนย์ครับเด่นครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ถ้าท่านมีไว้ เตรียมเฮได้เลยครับ หรือว่าร้อยสิบหน่วยท่านบวกได้เก้าครับ เฮครับ หรือว่าเลขรองครับเลขสี่ครับบวกกันแล้วได้หกครับบวกกันแล้วได้แปดครับแต่ถ้าบวกกันแล้วได้สองกับเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งทิ้งไม่ได้เลยครับแต่ถ้าได้บวกแล้วได้เลขสองครับ เบาๆครับเบาๆครับ วันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ลองมาพิสูจน์กันนะครับแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วย เด่นศูนย์เก้ารองสี่หกแปด จะมาหรือไม่ครับพวกนี้ครับ เรามาพิสูจน์กันด้วยกันนะครับ อ่า แล้วก็ต้อง ขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับและก็แบ่งปัน น้ำใจของท่านมาให้กับผมนะครับ ช่วงนี้ผมเองก็ จะ ต่อเติมบ้านครับทำห้องพระครับ จะทำห้องก่อนครับแต่หิ้งพระยังไม่มีครับเมื่อที่แล้วคุณป้าจะให้หิ้งพระแต่ไม่ประสบความสำเร็จครับแต่ผมเองก็พอมีทุนของเก่านิดหน่อยครับก็จะทำห้องไว้ก่อนครับเตรียม รอหิ้งพระนะครับ จะจัดแจงห้องพระก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือนะครับหรือแบ่งปันหรือสร้างอนุโมทนาบุญกุศลด้วยกันนะครับ สี่ศูนย์แปด แปดศูนย์เจ็ด ห้าหกหนึ่งเจ็ด นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสาขาบางแสนครับหรือว่า ท่านอยากจะช่วยให้ค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าค่าคิดค่าคำนวณผมนะครับ สี่ศูนย์แปด แปดศูนย์เจ็ด ห้าหกหนึ่งเจ็ด นะครับชื่อบัญชีนายพิเชษฐ์ ทบเล็กนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์เก้าสี่ สามเก้าศูนย์ หนึ่งห้าห้า นะครับ ช่วงนี้จะอาจจะเจอบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ช่างจะมาทำแล้วนะครับ ก็ก็อาจจะหยุด สองสาม วันนะครับ แต่เลขก็ ยังนอนทำกลางคืนได้อยู่ครับห้องก็ต้องรื้อไปครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมต้องย้ายที่นอนครับแล้วก็อาจจะทำเลขไม่ถนัดครับ แต่ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้สามตัวโต๊ดเพิ่งจะเสร็จไปแค่สองสูตรครับสองตัวบนสองตัวล่าง คำนวณเสร็จเรียบร้อยแต่ยังรอประมวลผลกับตัดเลขอยู่นะครับ แล้วก็ ฝันอยู่นะครับ รอใจเย็นๆนะครับ ไม่เกินวันที่สิบเอ็ดนะครับ ครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับแล้วก็ ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ ตั้งใจฟังผมจนจบนะครับ แล้วก็แบ่งปัน ให้ผมนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ สร้างหิ้งพระนะครับ หรือว่าสร้างห้องพระนะครับ ท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะครับ ท่านถูกไม่ต้องนึกถึงผมก็ได้ ท่านจะช่วยไม่ช่วยก็แล้วแต่ท่านนะครับ ไม่ได้เรียกร้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และ เป็นแนวทางดีๆต่อไปนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ